สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอล์ฟนะครับกลับมาอีกครั้งกับซีรีส์หากล่องในเกม Honkai Star Rail ของเรานะครับห่างหายกันไปนานทุกคน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ากลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับแผนที่เราจะมาเก็บกล่องกันในวันนี้นะครับเป็นแผนที่นี่เลยทุกคนดาวใหม่ของเกมนะครับอย่างดาว Amphoreus ดาวนี้นี่ครับบอกเลยว่าจุกๆทุกคนกล่องเยอะมาก อย่างเช่นกล่องตรงนี้นะครับแค่แผนที่แรกทุกคน แค่นี้ตรงแรกเนี่ย39 กล่อง จริงๆมา 36 แหละนะครับ แล้วก็มีผู้จอมโจรด้วย ส่วนนอกนั้นเนี่ยก็ไม่น้อยหน้าทุกคน 31 มั่ง 28 มั่ง 22 แล้วก็สุดท้ายคือ 2 แต่อันนี้เนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะดูเหมือนน้อยใช่ไหมแต่ว่ามีโซนตรงนี้ทุกคนที่มันแบบ เฮ้ยผมว่ากว้างนะ <laughs> มันกว้างมากเลยครับ กว้างมาก กว้างมาก เดี๋ยวเราจะทำคลิปกันไปทีละแผนที่เลยนะครับ เริ่มจากนี้เลย เมืองศักดิ์สิทธิ์นิรันดร์นะครับก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์ติดตามไปด้วยนะครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมต้องนี่เลยครับ Over Top Up ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอน ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆ มาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ มี 2 โปรโมชั่นด้วยกัน โปรโมชั่นแรกเติมแบบ ID Pass จะเติมเพชร Battle Pass หรือรายวันทางร้านก็มีบริการนะครับ และโปรโมชั่นที่ 2 เติมแบบ UID ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน คุณผู้ชมคนไหนสนใจสามารถไปสอบถามได้ที่เพจ Facebook Line หรือเติมด้วยตัวเองผ่านเว็บไซต์ Over Top Up ได้เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิปโอเคนะครับ เพื่อเป็นการเข้าใจตรงกันนะเดี๋ยวผมจะพยายามเดินให้ช้าที่สุด แล้วก็พยายามเก็บเป็นโซนๆให้มากที่สุดนะครับ เพื่อการในกรณีที่ว่าเพื่อนๆเดินตามแล้วหากล่องไม่เจอหรือว่าเดินตามแล้วงงกันเองสำหรับตรงนี้นะครับที่ผมจะเก็บตรงโซนนี้ก่อนนะครับโซนที่มาผมเลื่อนอยู่ตรงนี้นะครับจะเก็บโซนนี้ก่อนแล้วค่อยไล่มาเก็บกล่องหนึ่งตรงนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะมาตรงโซนนี้ทุกคน โซนที่มีกล่องเยอะมากๆนะครับ โอเค ตอนนี้ผมกดที่ชั้น1ตรงนี้ทุกคนเห็นไหมกดชั้น1นะ มันมี2ชั้นนะครับ อย่ากดผิดนะทุกคน กดที่ชั้น1นะครับ แล้วก็เริ่มที่วาร์ปตรงนี้ ตลาดศิลาเมคา และแน่นอนว่าตัวละครที่ผมใช้และใช้มาตลอดในการทำซีรีส์หากล่องนั้นก็คือ Topaz and Numby และ โอ้คลาสสิกทุกคนคลาสสิกแต่ปัจจุบันนี้นะครับมันมีไอเทมเดี๋ยวผมบอกให้ดูก่อนละกันนะครับทุกคนต้องบอกว่ามันคืออุปกรณ์บางอย่างนะครับที่ใช้หาตำแหน่งกล่องของแต่ละแผนที่ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันใช้นี่เลยทุกคนมันจะเขียนบอกนะครับว่าใช้ที่ไหนนะเห็นไหมนี่มันจะบอกอยู่ว่าหาที่ไหน นี่ ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้นะครับสถานีอวกาศเฮอร์ต้า Amphoreus ยังไม่มี แต่มันมีตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับในช่วงต้นของ patch นะครับอย่างเดอะเฮอร์ต้าซึ่งเดอะเฮอร์ต้านี่มีความสามารถในการหากล่องในแผนที่ได้เหมือนกัน มันจะขึ้นเป็นระบุในตำแหน่งเลยนะครับว่ากล่องนี้อยู่ที่ไหน แต่มันจะไม่ได้นำทางผู้เล่นนะครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าระหว่างนัมวี่กับความสามารถของเดอะเฮอร์ต้าอันไหนใช้หากล่องได้ดีกว่ากันใครที่มีทั้งสองตัวนี้แล้วก็ลองใช้มาแล้วก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าใช้ตัวละครไหนรู้สึกว่าหากล่องได้ดีกว่ากันนะครับเป็นความรู้สึกนะครับโอเคเอาล่ะนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปหากล่องกันดีกว่านะครับทุกคนมาเริ่มเลยนะครับที่ผมจะพยายามเก็บเป็นโซนๆไปนะครับผมจะเดินวนอย่างนี้ทุกคน เดินวนอย่างนี้นะฮะเดินวน เดินวนแล้วเก็บตรงโซนนี้ก่อนนะโซนนี้ก่อน ขออภัยที่ต้องแบบว่าพูดย้ำนิดนึงนะฮะเพราะว่า ผมเคยแบบว่ารีบทำไปหน่อยนะครับและกลายเป็นว่าหลายๆคนเขางงกันนะครับว่ามันเก็บกันยังไง โอเคเดี๋ยวนะจุดแรก อันนี้มันคืออะไรอ่ะ นี่ไง <laughs> ก็ว่าอยู่หนึ่งกล่องทุกคน โอเค แล้วก็อันนี้ครับ เป็น puzzle นะ puzzle นี้ก็ใช้คำว่ามันไม่ยากทุกคน แต่ว่ามันต้องใช้เวลานิดนึง นี่แบบนี้ครับ ไม่รู้ว่าเร็วไปหรือเปล่านะครับ คือมันจะมีตัวเรานะครับที่เป็นเหมือนแกะไอ้แพะไหม เป็นแพะสีทองนะครับ ส่วนศัตรูเนี่ยจะเป็นแพะสีดำ ผมว่ามันต้องคือแพะแหละนะฮะ แต่ซึ่งไอ้แพะ2ตัวนี้เนี่ยมันจะเจอกันไม่ได้นะครับ เราเป็นแพะสีทองเราต้องหนีมันนะครับ แล้วก็ไปที่คบเพลิงให้ได้ ส่วนไอ้แพะสีดำมันจะตามมาฆ่าเรานะฮะ ตามจำนวนที่เราเดิน ตามทางที่เราเดินนะครับ แต่เดี๋ยวเล่นๆไปนี้ทุกคนน่าจะพอจับสังเกตได้นะครับว่ามันเล่นยังไงนะ โอเค ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้วนมาตรงนี้ ด้านหน้าก็จะมีให้ท้าทายด้วย ผมว่าผมยิงไอ้พวกนี้ไปตลอดทางดีกว่า โอเค มีความรู้สึกว่ามันแบบ นิดนึงอ่ะ นะ อันนี้ย้อนเวลานะครับ spacebar ชิบ หอกนี้ไปไหนอ่ะ หอกชี้ทางเหรอ พยายามจับมันไว้ เดี๋ยวก่อน ขอจับก่อนได้ไหม ขอจับขอทัชหน่อย ไปไหนละ ขอจับหน่อย โอเค ได้แล้วครับ ของขวัญของจานัท ผมจ่ายเป็นจีซัตเมื่อกี้นี้ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว อธิษฐานเดี๋ยวค่อยว่ากันทุกคน อธิษฐานเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ โอเค ลงมานี่ครับ ข้างหน้ามี1กล่อง เยี่ยมไปเลย
真面目に働けば報いはあるものだね。
โอเค เดินวนนะครับ เดินวน น้องไปไหนละ เอ้า แล้วตรงเมื่อกี้มีกล่องด้วยเหรอ อ๋อ บนหลังคา ผมก็ว่าอยู่ โอ้โห น้อง เส้นทางวิ่งน้องวิ่งไกลมากทุกคน อือหือ อุ้ย น้อง น้อง น้องรอก่อนน้อง โอ้โห ทุกคนน้องวิ่งไกลมาก อ้าว สวัสดีครับเฮีย แหม ผมรอเฮียมานะ ผมอยากเปิดเฮียเหมือนกัน
今を出ましょう。
โอเค ตามน้องไปเลยครับ เดี๋ยวน้อง น้อง ทำไมน้องไม่มาเอากล่องนี้วะ
うん、思わぬ収穫。
มีเข้าสู่เส้นทางลับไปนะ วับไปตรงนู้นนะครับ แต่เดี๋ยวก่อน ตามน้องไปก่อนนะครับ ผมว่านัมบี้น้องก็ดีนะ น้องเป็นเหมือนไกด์นำทางให้เลยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องแบบว่าวิ่งไปหาเองเนาะ เพราะในบางทีมันอยู่ในจุดที่เรา เขาเรียกว่าอะไรอะ เราอาจจะไม่รู้ว่าจะเดินไปยังไง แต่ถ้าน้องติดก็หาอะไรไม่เจอ ไปน้องนำทางกล่องไป เอา ทุกคนน้องไป detect กล่องไหนอีกแล้วว่าโอ้ยตายแล้วทุกคน
本当に。
คือกล่องมันซ้อนกันทุกคนรอบนี้กล่องมันจะอยู่พื้นแล้วก็บนตึกนะครับ โถ่เอ้ยถ้ามีกล่องนี้ก็บอกกันหน่อยเลยเฮ้ย โอเค เจอแล้วนะครับไอตัวเจ้าปัญหา มันคือโจรทุกคนเราต้องจับโจรนะ โอเคโจรหนีไปตรงนั้นครับซึ่งเราทำการย้อนเวลาทุกคน กดค้างนะครับ ปล่อยตรงสีเขียว ปึ๊บแล้วก็กด เหมือนปล่อยนิดนึงทุกคนปล่อยนิดนึง ปล่อยนึงแล้วกดนะครับ ปล่อย แล้วก็กดสักครึ่งหนึ่งก็ได้หรือว่าจะนิดนึงก็ได้นะครับแล้วแต่ เอาโชว์ก็สักประมาณครึ่งหลอดนะฮะเอามานี่ดิ พูดจอมโจรมา โอเคได้มาแล้วนะครับเฮ้ยแต่นี้มันคือเหรียญอะไรอ่ะ อ๋อกลายเป็นสมบัติธรรมดาทุกคน
真面目に働けば報いはあるものだね。
โอเคไปละ มาวนไปใหม่นะครับวนไปใหม่ บางทีน้องก็พาเราไปไกลนิดนึงนะฮะ <laughs> โอเคลงมาตรงนี้ครับ
ご利益がある。
เมื่อกี้นี้เหมือนน้องวิ่งมาแถวนี้ไหม
まだ食べられるし、今日中に食べきるわ。
มีหนึ่งกล่องทุกคน นี่ไง ตอนนี้เราเก็บมาทั้งหมด6กล่องด้วยกันนะครับทุกคนทุกคนได้ตามนี้ไหม6กล่องกับ1ผู้จอมโจรนะเอาล่ะทีนี้ ผมจะ เดินไปข้างบนทุกคน ตรงนี้มี1กล่องนะครับ เราจะไปโซนทางขวากันแล้วนะ
10杯も飲めばきっとファジーヌ様も。
ไม่แน่ใจว่าทำเร็วไปหรือเปล่านะแต่ก็คิดว่าน่าจะช้าที่สุดแล้วทุกคน โอเคเจอก็ย้อนเวลานิดนึงนะครับ ย้อนเลยครับเพราะว่าได้น้ำอมฤตด้วย ยิงทิ้งไปอีก <laughs> อย่าหาทำทุกคนอย่าหาทำนะหากล่องต่อดีกว่านะครับ โอเคเลี้ยวขวามาครับ ต้องจุดแบบนี้เนี่ยใครเจอผีเสื้อเก็บผีเสื้อก็ได้นะครับผีเสื้อก็ได้ใช้เหมือนกัน นี่ผมยิงไปก่อน โอเคเข้ามาข้างในครับ โอ้ my god โอเคติด quest แป๊บหนึ่งทุกคน <laughs> โดนไปนิดนึง มาหากล่องกันต่อนะครับ โอเคเรียบร้อย จากนั้นเข้ามาในห้องนี้ครับ เดี๋ยว เอ้ยไม่ทันน้องอ่ะ
真面目に働けば報いはあるものだね。
โอเคตรงไปเลี้ยวซ้ายครับ โอ้ยน้องวิ่งเร็วมากเลย อีกหนึ่งกล่อง
う
แล้วก็ออกลงบันไดมา
ん、思わぬ収穫。
ใช่แล้วก็ทีนี้ ทางซ้ายมี puzzle นะครับ ย้อนเวลา เดี๋ยวลองตามไปดิ
時間がもったいないわ。
ไอ้กล่องนึงกล่องนึงกล่องนึง สวย
なかなかね。
อ๋อทุกคนผมเดินเลยผมไม่เก็บกล่องแล้วเดินเลย ย้อนกลับมานิดนึงทุกคนย้อนกลับมานะลงทางลงมาอยู่ตรงนี้เลยข้างหน้านะครับ โอเคต่อไปอยู่นู่น นี่ไงเจอแล้ว สมบัติธรรมดาโอเคตอนนี้เราเก็บกล่องที่นี่น่าจะหมดแล้วนะครับทุกคนน่าจะหมดแล้วนะได้กล่องสมบัติทั้งหมด12กล่องนะครับแล้วก็ผู้จำโจร1ตัวนี่เราจะวับกลับขึ้นมาข้างบนตรงนี้นะครับเราจะไปที่โน่นกันนี่เลย ตรงโซนนี้นะครับ ปั๊บเลย เข้าสู่เส้นทางลับครับ โอเคมาแล้วนะครับเส้นทางลับ ด้วยความที่ตรงนี้ทุกคนมันค่อนข้างจะใหญ่ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะไล่เก็บเป็นครึ่งๆแล้วกันนะครับครึ่งๆนะครึ่งที่ว่านี่คือเราจะไปทางนี้ก่อนเราจะไปเลี้ยวซ้ายก่อนนะครับเราจะเก็บมาถึงตรงนี้ตรงนี้นะแต่ว่ายังไม่ไปต่อนะครับเราจะกลับมาก่อนโอเคไหมทุกคน ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายนะ เราจะทำทั้งหมด3รอบด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีย่อยๆอีกข้างในนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน มาตรงนี้ก่อนหนึ่งกล่อง ยิงหมูก็ได้นะครับเพิ่มความเร็วด้วย โอเคได้ละ มาขึ้นมาครับ ข้างในมีหนึ่งกล่อง โจรไหมเนี่ยไม่ใช่ไหม <laughs> เห็นแบบ
思わぬ収穫。
คิดว่าโจรก่อนเลย แต่ตรงนี้มีแนวโน้มว่าจะเจอโจรสูงมาก โอเคซ่อมก่อนนะเอาแล้วเราเข้าไปได้ไงอะ เอาบ้าบอยสุด มาครับเจอโจรอีกแล้ว มาปล่อยเลยทุกคนปล่อยไป เราจะดึงเขากลับมาอีกทีหนึ่ง เหมือนเดิมเลยครับ นะขอเล็งก่อนเล็งนะครับกด spacebar ค้าง ปล่อยกดปล่อยกด ปล่อยกด แต่ที่บอกนะครับถ้าไว้ชัวร์นี้เอาสักประมาณครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง แล้วก็คุยนะครับคุยต่อ ไฮไฮ เสกกล่องอยู่นี่ สวยงาม thank you thank you
真面目に働けば報いはあるものだね。
มาข้างบนนี้ครับ โอเค เรียบร้อยทุกคน มันขึ้นไปมันก็จะมีกล่องอยู่ด้วยนะครับ แต่ไหนๆก็มาแล้ว เอาให้มันจบทีเดียวแล้วกันนะครับสำหรับชั้นตรงนี้ มันเป็นชั้นที่ไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้กว้างมากทุกคน เจอกล่องละ มันทุกคนมันเป็นชั้นไม่กว้างมาก มันอยู่แค่โซนตรงนี้นะครับ แล้วก็อ้อมมาฝั่งนี้เลย โอเค ต่อมานะครับ เข้ามาทางนี้ทุกคน เฮ้ย น้องเจอเหรอ น้องเจอเราไม่เจอ <laughs> โอเค หนึ่งกล่องครับ แล้วก็วนอ้อมไป ใครร้องอะไรวะ ครับ โซนนี้ ไปให้น้องนำทางไปเลย อุ้ย ดูเลอค่ามากเลยทุกคน
思わぬ収穫。
แล้วก็มี puzzle นะฮะ เดี๋ยวนะ ข้างบนเหรอ อย่าทุกคน puzzle อยู่ข้างบนแน่เลย puzzle อันนี้ไงเจอละ puzzle นะฮะ นี่ ประกอบดาบ ดาบหรือหอก ประกอบหอก ไปฮะ วิ่งตามหอกทุกคน ไปไหนแล้ววะ โอเค ตรงนี้ ไม่ไกล ไม่ไกล จับมัน อย่า <laughs> วนขึ้นไปอีกรอบนะ หาไม่เจอนะเว้ย ความทรงจำเราจะเก็บก็ได้นะครับทุกคน ได้ใช้เหมือนกันนะ แต่ผมแค่มาเก็บกล่องนะทุกคน ตามนั้น ตามนั้น
真面目に働けば報いはあるものだね。
โอเค หมดแล้วทุกคน โซนนี้หมดแล้วนะครับ ที่เป็นพวกกล่องนะ เอาล่ะนะครับ เราจะกลับมาเริ่มใหม่อีกรอบนึงนะครับ ทีนี้เราจะไปโซนทางขวานะครับทุกคน กลับมาวาร์ปนี่เหมือนเดิมนะ ตรงไป เลี้ยวขวา โอ้ย ใหญ่โคตรๆเลย
歴法の本質とは一種の形而上学である。
มี puzzle ด้วย มาถือเป็นการสอนเล่นไปในตัวนะครับทุกคน วิธีการก็คือทุกคนเห็นตรงข้างบนไหมครับว่ามันจะมีรูปเขาแพะใช่ไหมแล้วก็จะมีจุดๆๆเนี่ยซึ่งจำนวนจะไม่เท่ากันนะครับ ตรงนี้เนี่ยมีประมาณ 5 จุดด้วยกัน ซึ่งสมมติถ้าผมเดินนะ ขวาขวาขวา ผมเดินสุดเลยนะ ขวาสุดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย พอไอ้แพะสีดำอ่ะ มันจะเดินตามเรา มันก็จะเดินขวารัวๆทุกคนดูนะ เห็นไหม เห็นไหมมันจะขวารัวๆนะครับ ตามนั้นทุกคน ฉะนั้นเราก็คือพยายามที่จะทำให้ไอ้ตัวแพะสีดำเนี่ยไปยืนนะครับ ยืนเพื่อเปิดทางให้เราให้ได้ ซึ่งมันจะมีช่องอยู่แล้วนะครับ โอเค ผมเดินมา 1 2 3 ขาดอีก 4 ก็คือมันจะเดินมา 3 ผมจะเดินถอยไป 4 5 แบบนี้ เป็นไงทุกคน เข้าใจหลักการเล่นของตรงนี้ใช่ไหม ผมไม่แน่ใจผมอธิบาย <laughs> แบบไม่เข้าใจหรือเปล่านะครับ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ว่าผมเขาเรียกว่าอธิบายเข้าใจหรือเปล่านะฮะ ผมว่าผมพยายามอธิบายช้าสุดแล้วนะ
思わぬ収穫。
โอเค ขึ้นมาตรงนี้ครับ ไปต่ออยู่ตรงโซนนี้
最近のバルネア、だいぶ賑やかに。
อีกหนึ่งกล่อง
真面目に働けば報いはあるものだね。
แล้วก็ขึ้นข้างบนนะ จะเจอก็ยิงไปก็ได้ทุกคนมันเร็วดี แบบมันค่อนข้างกว้างนะครับ อันไหนยิงได้แล้วก็ยิงนะ อย่างน้อยเราก็จะได้ของด้วยนะครับ ห้องเฮ้ยน้องติด แค่หนึ่งกล่องอันนี้ขึ้นบนครับ
思わぬ収穫。
ห้องนี้ก็ใหญ่อะเนี่ย ดีนะครับ ผมยังทำไม่ถึงอ่ะ <laughs> กิจกรรมยังไม่ทำ เขาเรียกว่ายังทำไม่ถึงนะครับ มันเลยไม่ขึ้นคัตซีน
この旋律を聞くと。
โอเค ออกจากห้องนี้ครับ เอา ไอ้น้อง
ねえ聞いた？部屋はもう。
โอเค หนึ่งกล่องครับแล้วก็
真面目に働けば報いはあるものだね。
ตรงโน้นก็มีเหมือนกัน แต่เป็นไอ้เป็นท้าทาย เป็นพัซเซิลนะฮะ มาไหนดูสิ มีแค่2เหรอ ก็เดินหน้า2ทีไหม 1 2 แค่นี้เอง อันนี้น่าจะเป็นพัซเซิลแรกเลยมั้งที่ต้องทำป่ะ <laughs> แต่ผมไม่ได้ทำนะครับ มันก็เลยดูง่ายไปนิดนึงนะ เดี๋ยวผมขอยิงหมูก่อน
気になる。
แล้วก็จะบอกว่าในห้องจะมีโจรอยู่ นี่โจรอยู่นี่ อุ้ยไปอย่างไกลเลยครับไกลมาก กดค้างนะครับ ค้างมาค้างมา ปล่อยมือกด เอาชัวร์ก็คือแบบว่าให้มันแบบเขียวๆก่อนนะครับแล้วค่อยปล่อยก็ได้ งั้นไม่เขียวก่อนค่อยปล่อย จะชัวร์ที่สุดเลยครับถ้าเกิดเอาแบบมันชนแล้วกดชนแล้วกดเนี่ยอาจจะไม่ได้ก็ได้นะฮะ ผมเคยกดแล้วเหมือนกันมันไม่ได้ต่อยอะไรเนี่ยต่อยเลี้ยนนะแหมยับเก่งกันด้วยเอาวะเอ้ายับเก่งสู้ซะงั้นใช้การโจมตีปกติเพื่อโจมตีเอามาดิ
匂います。ライブもオフにしよう。
สมกับเป็นโจรจริงๆอย่าลืมล็อกบ้านนะ ล็อกบ้านเองก็งัดปะ
真面目に働けば報いはあるものだね。
<laughs> โคตรแปลกไอ้พวกโจรพวกนี้ หวังดีได้หวังดีทีหลังก็อย่าลืมล็อกบ้านนะ ล็อกบ้านเองก็งัดเหมือนเดิมป่ะวะ ไม่ต่างจากเดิมเลย <laughs> เฮ้ยผิดทางโอเค
ねえ聞いた。部屋はもうわよ。
มางี้ทุกคน มันทางมันค่อนข้างจะวกไปวนมานิดนึงนะฮะ มาอีกหนึ่งกล่อง เอาล่ะนะครับก่อนที่เราจะไปนัวตรงกลางกันเนี่ยเรามา recap มันก่อนนะครับตอนนี้สมบัติมี 27/36 นะครับส่วนผู้จอมโจรนี้ครบแล้วทุกคนหลังจาก warp มาแล้วนะครับคราวนี้เราจะไปลุยเก็บตรงกลางกันทุกคนนี่นะกลับมา warp นี้นี่ครับเราจะมาลุยโซนตรงกลางกันแล้วทุกคน มาเดินไปเลยฮะ จริงผมชอบมากนะ First Impression ตอนมาที่นี่ผมว่ามันว้าวมากทุกคน นี่ทุกคนดูดิ ว้าว ดูความแบบ โคตรทันสมัย โคตรแบบว่าโลกอนาคต โอเคหนึ่งกล่องนะครับ โอ้ยพอโทษอีกอะ ไม่เป็นไรตามไปก่อนทุกคน โอเคบอกว่าจะไปไม่ไกลมาก มาห้องนี้ เฮ้ยไม่ไกลไว้ทุกคน ผ่านกล่องไว้หนึ่งกล่องพอดีแล้ววนไปไหนเนี่ย โอเควนมานี่ แล้วก็วนเอา เอ็งจะวนเพื่ออะไร เพื่ออะไรไปไหนเนี่ย ผ่านห้องหนึ่งไปห้องสอง โอเค ขอบคุณมากขอบคุณมาก
思わぬ収穫。
เอาไหนๆก็มาทุกคน มานี่ก่อนเลย ข้างขวามี puzzle นี่ครับ น้องติดอะไรวะ
なんだかエーグル様に見られ
หนึ่งกล่องนะครับแล้วก็เป็น
真面目に働けば報いはあるものだね。
puzzle ด้วย 1 2 3 4 แบบนี้ โอเคนะ <laughs> โอ้บางทีมันก็ต้องเดินไปวนมานิดนึงนะฮะ โอเค เสร็จแล้วทุกคน ไปน้องนำทางต่อ
もう一度お風呂に入ってくるわ。
เฮ้ยเหมือนน้องพามากล่องข้างในทุกคนงั้นเดี๋ยวอย่าพึ่งแล้วกันนะ งงกับน้อง <laughs> ตรงนี้มีกล่องหนึ่งนะครับทุกคน
思わぬ収穫。
มองทันไหมเมื่อกี้มีกล่องหนึ่งนะ บางทีน้องก็ไปดีเทคกล่องที่มันค่อนข้างจะไกลมากๆไง โอเค ตรงนี้มีกล่องหนึ่ง ก็ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เราเคยมาตอนต้นนะครับทุกคน ห้องนี้นะ จำได้ไหม
ギャファレ様、どうかこれ以上死が出ないようにしてください。
ห้องตอนต้นที่มานะครับ อันนี้กลับไปตรงกลางทุกคน ผมกลับมาในห้องวงกลมแล้วนะครับ นี่ ผมกลับมาห้องตรงนี้นะ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเรามาทำ puzzle ตรงนี้ใช่ไหม puzzle ตรงนี้ไปกล่องข้างในนะครับ จากนั้นก็ออกมาข้างนอกเนาะ มันวนๆไปวนมา แล้วก็พาเราไปเก็บกล่องสมบัติทางโซนนี้นะครับ นี่โซนนี้ โซนนี้ โซนนี้ พาเราไปเก็บมาเมื่อกี้นี้ บวกกับเราเก็บกล่องตรงนี้ไปแล้ว ฉะนั้นนะครับที่เหลือเนี่ยคือโซนนี้ทุกคนดูเมาส์ผมนะ โซนนี้ วนมานะครับ เนี่ยตอนนี้วนมา ลากมาตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ทุกคน มาเข้ามาตรงกลางครับ ซ้ายมือมีกล่องหนึ่ง
お風呂の方に行くよ。
โอเค เรียบร้อย จากนั้นมันจะมีตรงข้ามนะ วิ่งลัดได้ไหมเนี่ย โอเค <laughs> อย่าวิ่งลัดทุกคน อย่าวิ่งลัด โดน quest นิดนึง <laughs> มึนทีเดียว มึนเลย โอเค 1กล่องครับทุกคน แล้วก็สุดท้ายทุกคน เราจะขาด1กล่องเหมือนกันไหม เดี๋ยวดูซิ ผมขาด1กล่องนะครับ ทุกคนถ้าเล่นตามผมมาน่าจะขาด1กล่องเหมือนกัน เพราะผมไม่ได้เก็บกล่องไหนมาก่อนเลยนะครับ โอเค มาตรงนี้ทุกคน หลบให้นิดนึงนะฮะ <laughs> ขอทางนิดนึง โอเค มา recap กัน ณ ตอนนี้นะครับ เราก็เก็บกล่องสมบัติ แล้วก็ภูตจอมโจรในแผนที่เมืองศักดิ์สิทธิ์นิรันดร์ครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน ตามนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดมีตรงไหนไม่เข้าใจยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะครับ อะไรตอบได้ก็จะตอบให้นะครับ แต่ว่าอันนี้ดีหน่อยทุกคน แผนที่นี้เราไม่จำเป็นต้องทำ quest ก่อนนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะมีบาง เขาเรียกว่าบางแผนที่นะครับ ที่จำเป็นต้องเล่น quest ก่อนนะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวนะดูก่อน น่าจะเป็นไอ้นี่ปะ โซนพวกนี้ ที่มันมีเขาเรียกว่าหลายๆชั้นนะครับ น่าจะอันนี้นะคิดว่าเมืองปราการเนี่ยผมคิดว่าน่าจะต้องทำอาจจะต้องมีการทำ quest ด้วยเพื่อปลดล็อกชั้นพิเศษอะไรแบบนั้นนะครับถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับและก่อนจากกันไปขอฝากสปอนเซอร์ด้วยนะครับกับ Over Top Up รับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอนนะครับทางร้านมีบริการเติมเงินหลายเกมเลยใครที่สนใจสามารถไปสอบถามไปที่เพจของร้านเลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปสำหรับเพียงวันนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ